มามามาเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผม คันนี้ต้องบอกเลยว่า ผมว่าใหม่สุดในตลาดแล้วนะครับ หาไม่ได้แล้วนะ หาไม่ได้แล้วนะ สภาพแบบนี้นะครับผมรถบ้านมือเดียวกุญแจสองดอก เลขไมล์แค่ สองพัน กิโลเท่านั้นนะ ของแต่งก็มีครบๆเลยนะครับผมก่อนที่จะไปดูรอบคันนะวันนี้ เห็นหน้าเห็นตากันหน่อยนะ เห็นหน้าเห็นตากันหน่อยเลย หลังจากหลายคลิปไม่เคยเห็นหน้า ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาเลยนะ วันนี้ก็เห็นหน้าเห็นตาหน่อย ก็คันนี้ใช้เงินออกรถอยู่แค่ ห้าพัน บาท ผ่อน สี่พัน กว่าเท่านั้นนะผม คันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหใหม่จริงนะ หาไม่ได้แล้วนะครับ ก่อนที่จะไปดูรอบคันนะอยากฝากบอกนิดนึงนะครับ ใครที่ติดแบ็คลิสต์ติดบูโรคืนรถนะครับ บัตรเครดิตนะครับ ล่าช้านะครับผมก็ล่าช้า สองสาม เดือนไม่ผ่อนอะไรเงี้ยติดสินเชื่อแรงต่างตอนนี้เนี่ยไฟแนนซ์ค่อนข้างเข้มงวดนะครับ ออกไม่ได้นะครับ ออกไม่ได้ หรือใครติดแล้วปิดแล้ว เกินหนึ่งปี อาจจะมีเงินดาวนิดหน่อยนะครับ อาจจะเพิ่มเงินดาวจากที่ผมพูดนิดหน่อยนะครับผมก็นะ ก็ติดแล้วออกยากนะช่วงนี้นะไฟแนนซ์ผมไม่ปล่อยเลยนะครับผมโอเคฝากไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันว่าคันนี้จะสวยแค่ไหนไมล์สองพันนะครับผมโอเค ไปดูรอบคันกันไป ก็อย่างที่บอกนะ Bike Nice Shop นะ ใครอยากมาดูตัวจริงก็มาได้นะครับ พิมพ์ใน Google Bike Nice Shop เจอเลย ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Bike Nice Shop ด้วยนะ ก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับ คันนี้ไมล์สองพันใหม่จัดนะ สายจอดของแต่ง ผมว่าของแต่งรุ่นนี้นะจุกจิกอะหมื่นอะหนึ่งผมว่าเกินหมื่นอะนะครับ เกินหมื่นอะนะฮะ ผมว่าน่าจะเกินนะ แต่สภาพนี่โคตรเลี่ยมเลยนะ เลี่ยมจริงๆนะ สวยจริงๆนะครับ ไมล์สองพันนะ หลงเหลือมาได้นะครับผม ออกรถเงินดาว ห้าพัน บาทนะ จบเลยนะ ผ่อน สี่พันหนึ่งร้อย ห้า ปี สี่พันเจ็ดร้อย สี่ ปีเท่านั้นนะครับผม ได้ หกห้าศูนย์ เลยสภาพกิฟ กิฟกิฟเลยนะครับผม ก็ เงินสดนะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ออกรถเหลือเงินดาวแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นจบเลย ฟรีค่าบริการทุกอย่าง ค่าจัดไฟแนนซ์ ค่าโอน ค่าทุกอย่างเลยอะหมื่นถึงหมื่นห้าทางร้านผมออกให้นะ Bike Nice Shop นะครับผม นี่การันตีรถสวยแน่นอนนะครับผม โอเคมา เรามาดูรอบคันกันนะครับ ว่ามีของแต่งเดิมขนาดไหน มีของเดิมของแต่งสภาพเป็นยังไงมา เนี่ยชิวแต่งมากระจกเดิมโรงงาน เห็นไหมโอ้โห ไฟหน้าใส่กิ้งนะ ก็ไมล์สองพันนะ ไฟเลี้ยวเดิมนะ อันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดีกว่า เป็นไฟเลี้ยวแต่งเล็กๆนะครับ เปลี่ยนให้ฟรีนะ ไม่คิดเพิ่มนะ ดูยาง ยางจากโรงงานสียังอยู่นะเห็นไหมยางจากโรงงานอะสียังอยู่ ล้อทองทำมาแล้วสวยมากนะ ล้อทองจานเบรกนี่ใส่กิ้งเห็นไหมโอ้ยอย่างกับรถมือหนึ่งเลยนะ การ์ดหม้อน้ำใส่มาแล้ว ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ตรงรุ่นนะครับผมสวยๆเลยนะ นี่ไฟลงไฟลิงไม่ต้องห่วงฮะ รถไมล์สองพันโลฮะ ดู ดูเครื่องฮะ แม่เจ้าสวยไปไหนฮะ สวยเกินไปหรือเปล่าท่อใส่มาแล้วนะของลาซอนะอ่านผิดขออภัยด้วยอาจจะมีร่องรอยนี่นี่ร่องรอยการขนส่งนะครับ <laughs> รถไม่ล้มไม่ชนนะเออสวยมากนะสวยมากดูว่ากิ๊บกิ๊บเลยนะครับผมนี่อย่างเงี้ยเออเบาะสวยๆนะผมกันลื่นใส่มาแล้วของโมทีฟนะฮะแล้วกันรอยใส่มาแล้ว Spirit Beast นะครับผมนี่ฝาถังน้ำมัน Kevlar ใส่มาให้เรียบร้อยนะเออของ Honda นะครับเบาะสวยๆเบาะสวยๆนะ ดูฮะเออดูเป็นไงนี่ไฟท้ายเปลี่ยนมาแล้วนะแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วไฟเลี้ยวในตัวนะท้ายสั้นแต่งมาแล้วพับได้ดูยางหลังอะยางหลังยางจากศูนย์เนี่ยเส้นสียังอยู่เห็นไหมเส้นสียังอยู่อ่ะโอ้โหสวยจัดดูจานเบรกก่อนจานเบรกนี่โอ้โหแทบไม่ได้ใช้เลยอ่ะนะผ้าเบรกเต็มๆนะครับเพราะไมล์ สองพัน โลฮะ นี่ดู ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะดูโซ่สเตอร์ก่อนนี่โซ่สเตอร์จากโรงงานอ่ะใหม่มากนะใหม่มากดู โอ้โหใหม่เกินไปหรือเปล่าฮะดูเครื่องฮะโอ้โหแม่เจ้า นี่ Bike Nice shop การันตีนะครับผม <laughs> Bike Nice shop การันตีนะ อ่ะมา นี่ดูไฟลงไฟลิ่งนะโอ้โหเว้ยนะ อ่ะดูคอท่อนะแล้วกันนะดูคอท่อก่อน ใส่ปะนี่ดูเป็นไงโหจานวงจานเบรกจานเบรกคู่ไม่ต้องห่วงฮะใส่กิ้งนะผมดู สภาพโดยรวมฮะถังน้ำมันเนี่ยโอ้โหคำตรงคำเตือนอยู่ครบเห็นไหม ใส่กิ้งอ่ะนะครับผมดูข้างบนก่อนปลอกแฮนด์เดิมโรงงานอะไรเดิมโรงงานหมดเลยกุญแจสองดอก book service ครบรถมือเดียวดูฮะกุญแจอีกดอกหนึ่งยังหุ้มยางอยู่เลยอ่ะนะครับผมนี่ดูเรามาดูเลขไมล์ สองพัน ไม่สองพันนะ มา เรามาฟังเสียงกันหน่อย เสียงท่อหน่อยเสียงโคตรเพราะเลยนะคันนี้เพราะจริงนะ บอกเลย กิ๊บ คำเดียวฮะคันนี้กิ๊บของแต่งหล่อๆพร้อมๆออกทริปแบบนี้ แทบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคันนี้แทบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ Bike Nice shop เปลี่ยนน้ำมันเครื่องสั่งข้อแท้แล้วก็ต่อพอภาษีให้ครบนะครับผมไส้กรองอะไรเปลี่ยนให้หมดเลยนะ service ให้เรียบร้อยนะครับผม <coughs> อืม อ่ะสนใจ ลองมาดูที่ Bike Nice shop ได้นะครับผม Bike Nice shop ได้นะการันตีสวยจริงๆนะสวยจริงไม่เชื่อก็ลองมาดูที่ Bike Nice shop ได้นะ ก็คันนี้ดาวแค่ ห้าพัน บาทจบเลยนะจบทุกอย่างนะของผมไม่มีบวกเพิ่มอะไรทั้งนั้นนะบาง ลูกค้าบางคนบอกว่าพี่ ห้าพัน บาทจริงเปล่าร้านอื่นเขาแพงนะ ร้านอื่นแพงนะแต่ร้านผมเนี่ยนะที่จริงอ่ะค่าจัดไฟแนนซ์หมื่นถึงหมื่นห้าเนี่ยนะ ก็เก็บนะครับผมแต่ว่าผมไม่เก็บอ่ะนะครับผมออกให้นะผมออกให้เลยนะครับไม่มีค่าบริการใดทั้งสิ้นนะ ออกให้หมดเลยนะครับ ก็ไปในช็อปเป็นอย่างนี้อยู่แล้วลูกค้าประจำ ลูกค้าที่แนะนำกันมาจะรู้ดีนะครับจะรู้ดีเลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรเพิ่มเด็ดขาดนะไปในช็อปออกให้หมดนะครับกำไรไม่ค่อยเน้นนะเน้นคุณภาพนะครับผมโอเคสนใจยังไงทักมาได้เลยนะครับผม ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หรือจะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะยินดีให้บริการนะครับจะดูรถตัวจริงก็ได้นะครับผม จะมาดูมาชมกันว่ามันใหม่ขนาดไหนลองเข้ามาดูได้ฮะ ไม่เชื่อก็ลองดูกับตานะครับผมนี่ยังไงโอเคสนใจรูปไหนก็ลองทักมานะครับนี่นะครับมีข้างหลังอีกนะมีข้างหลังอีกนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับผมก็ฝากไว้ในอ้อมกอดด้วยนะร้านเล็กๆแต่คุณภาพเราไม่เล็กแค่นี้นะฮะเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ